จ้า มาพาเอาปลาไปกิน เอาปลาไปกินนั่นแลงก่อน มื้อแลง นี่จ้ะ เป็นจั่งใด
น้ำลึก
ขนาดริมฝั่งเลยนี่
หอบไม้ขึ้นมานำพุ่นเนาะ ง่าไม้ไหลลง ต่ำมาเนาะ คือว่าต่ำวะ กินมาเนาะ
เป็นจั่งใด สิได้กินบ่ หมานบ่ สิเอาไปย่างมื้อแลง สิเป็นตาคือบ่
คือบ่ขึ้นมาเหรอ คือบ่เห็น
เฮ้ย เป็นได เป็นได แป้ว ฮอดจอมเลยบาดนี้ บาดเดียวพอเลยจ้ะ นี่ เดียว นี่จ้า บาดเดียวเลย ตัวใหญ่พร้อม เบิ่ง อย่าฟ้าว หันเบิ่ง หันให้เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่จ้า โอเคเลย ฮอดจอมเลยจ้า เห็นบ่ นั่น ยกขึ้นไหม ยกขึ้นไหม ให้เพิ่นเบิ่งคักๆ ก่อน หันไป หันไป หันอ้อม หันอ้อม